รู้หรือไม่ว่าประกันชีวิตที่คุ้มครองสินเชื่อบ้านนะครับสามารถเวนคืนได้เมื่อเราเปลี่ยนสถาบันการเงินหรือรีไฟแนนซ์ครับ เรื่องเงินยังไงดี CFP มีคำตอบ โดยปกตินะครับประกันสินเชื่อที่เกี่ยวกับเรื่องการกู้บ้านกู้คอนโดนะครับมันจะมีระยะเวลาอยู่แล้วว่าเราผ่อนบ้านกี่ปีเนาะเช่นเราผ่อน 30 ปี 20 ปีนะครับเวลาเราทำประกันพวกสินเชื่อเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะมีสัญญาว่ากี่ปีอาจจะ3ปี 5 ปี 10 ปีนะครับโดยปกติเนี่ยประกันสินเชื่อเนี่ยถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนสถาบันการเงินที่เรากู้นะครับแล้วก็กรมธรรม์มันก็จะมีระยะเวลาของมันถูกไหมครับถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับเราผ่อนไปเรื่อยๆนะครับคุ้มครองมันก็จะคุ้มครองตามกำหนดที่เราซื้อไว้ตั้งแต่วันแรกใช่ไหมครับแต่พอมันมีการเปลี่ยนสถาบันการเงินที่เราไปใช้บริการนะครับในการกู้นะครับบางทีเนี่ยเราต้องไปทำประกันสินเชื่อกับที่ใหม่ปรากฏว่ากรมธรรม์เดิมเนี่ยมันยังไม่ครบสัญญานั้นอะไรก็ตามที่มันยังไม่ครบสัญญา มันจะมีมูลค่ากรมธรรม์ที่มันเหลืออยู่ ซึ่งตรงนี้บางคนไม่รู้นะครับ เช่นบางทีเราสมมติจ่ายเบี้ยครั้งเดียวนะครับ แล้วก็คุ้มครอง 5 ปี 10 ปี ปรากฏว่า 3 ปีผ่านไปเรารีไฟแนนซ์อ่ะ อีก 7 ปีที่เหลือ หรืออีก 3 ปีที่เหลือที่สัญญายังไม่หมดเนี่ย เราสามารถทำเรื่องขอเวนคืนกรมธรรม์ตัวเดิมนะครับ ที่เราเปลี่ยนสถาบันการเงินไปแล้วนะครับ สามารถกลับคืนมาเป็นมูลค่ากรมธรรม์ที่เอากลับเข้ามาเป็นเงินในบัญชีของเราได้นะครับ ซึ่งอันนี้ส่วนใหญ่บางคนก็ไม่ทราบนะครับนั้นต้องลองตรวจสอบดูนะครับ ถ้าเราต้องการตรวจสอบนะครับก็สามารถที่จะลองเช็คในหน้ากรมธรรม์ที่เราถืออยู่กับบริษัทประกันนั้นๆ สามารถเข้าไปสอบถามส่วนของ customer service ของบริษัทประกันนั้นๆได้นะครับ มันจะมีเลขที่กรมธรรม์อยู่แล้วว่ามีเลขที่อะไร เราสามารถที่จะสอบถามไปที่บริษัทนั้นๆเลยครับว่ากรมธรรม์เนี่ยถ้าเราต้องการยกเลิกอยู่แล้วนะครับ เราสามารถที่จะขอเวนคืนเนี่ยได้เงินเท่าไหร่ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบให้ครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าถ้าเรากู้ซื้อบ้านซื้อคอนโดเนี่ยเราต้องทำประกันสินเชื่อทุกคนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีกฎหมายบังคับนะครับแต่เป็นการที่ทางสถาบันการเงินเนี่ยจะมีโปรโมชั่นว่าทำประกันสินเชื่อกับธนาคารนี้กับสถาบันการเงินนี้จะได้ดอกเบี้ยที่มันลดลงไป อันนี้นะครับก็เป็นทางเลือกครับ ก็ลองเปรียบเทียบดู สมมติว่าใครมีประกันชีวิตเยอะอยู่แล้วนะครับ แล้วลองไปสอบถามกับทางธนาคารหรือสถาบันการเงินนั้นนะครับว่าถ้าเราไม่ทำประกันสินเชื่อเนี่ยเราจะเสียดอกเบี้ยเท่าไหร่ และถ้าเราทำประกันสินเชื่อเนี่ยเราจะเสียดอกเบี้ยเท่าไหร่ ก็ลองเปรียบเทียบกันดูว่าอันไหนที่ดีที่สุดสำหรับเราครับซึ่งการที่เราทำประกันสินเชื่อนะครับมันก็เป็นข้อดีนะครับสำหรับถ้าใครที่อาจไม่ได้มีประกันชีวิตมากพอนะครับการที่เรามีประกันสินเชื่อเนี่ยก็จะเป็นการลดความเสี่ยงนะครับทำให้ถ้าเกิดมีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับผู้กู้เนาะไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือคอนโดที่เรายังไม่ได้ผ่อนชำระหมดเนี่ยอย่างน้อยนะครับก็จะมีตัวทุนประกันเนี่ยที่จะไปปิดหนี้ตรงนี้ทำให้ครอบครัวหรือทายาทหรือคนที่รอบข้างนะครับคนข้างหลังเนี่ยไม่เดือดร้อนนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราทำประกันสินเชื่อเอาไว้นะครับเหมือนกับสร้างความอุ่นใจแล้วกันนะครับ